คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีข่าวว่าเครื่องบินของบริษัทการบินไทยชื่อจิรประภา ตกที่ฮ่องกงเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนที่แล้วนี่ก็ เเราคงได้ยินข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของการบินไทยทั้งสจ๊วตและแอร์โฮสเตสได้ช่วยผู้โดยสารรอดชีวิตมาได้ถือเรียกว่าโชคดีที่สุดในรอบปีนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมรู้จักกับคุณนวรัตน์จงประทีปซึ่งเป็นแอร์โฮสเตสของบริษัทการบินไทยซึ่ง เธอเป็นแอร์โฮสเตสสาว เกือบที่ว่าคนแรกครับที่ผจญภัยกับเรื่องของเครื่องบินตกครั้งแรกนี้ คุณนวรัตน์ครับเมื่อตอนที่ จิรประภาตกลงไปเนี่ยก่อนหน้านั้นคงจะไม่รู้สึกตัวมาก่อนไหมฮะว่าเครื่องบินจะตกรู้ไหมฮะ
ค่ะคือ คือก็ไม่ ไม่ทราบอะค่ะ
ครับ แล้ว
แต่พอ
ฮะ
มา มารู้ตัวก็ตอนลงน้ำแล้วอะค่ะ
เลยครับ
ค่ะ
พอในวินาทีนั้นคุณนวรัตน์ได้ช่วยผู้โดยสารยังไงครับ
เออ คือตัวเองก็ยืนอยู่ที่ประตูเครื่องบินน่ะค่ะ แล้วก็คอย ช่วยให้ผู้โดยสารที่ใส่ชูชีพอะนะคะ
ครับ
ช่วยแกบ้างอะไร แล้วก็ดัน ๆ ให้แกออกไปอะค่ะ
ตอนนั้นไม่ตกตะลึงไม่อะไรทั้งสิ้นใช่ไหมฮะ
คือหายจากตกตะลึงแล้วค่ะค่ะ
เลยครับ
แล้วเราก็ทำ ทำไปทุกอย่างเท่าที่เคยได้รับ ฝึกฝนมานะคะค่ะ
ฝึกฝนมาครับ วิธีที่คุณนวรัตน์ช่วยผู้โดยสารนี่ทำอะไรครับตอนนั้น
ก็ คือ คือ คือดัน ดันแกออกไป แล้วก็พยายามบอกให้แกไปที่แพชูชีพอะค่ะ
ครับ ในระหว่างนั้นคุณนวรัตน์ได้รัดเข็มขัดตัวเองเปล่าฮะตามธรรมดาก่อนเครื่องบินจะลง
รัดสิคะ ต้องรัดค่ะ
แล้วเป็นไงฮะพอตกลงมาตัวกระเด็น
ก็ <chuckles> ตัวเอง กระเด็นออกมา
แล้วน้ำเข้าเครื่องทันทีนะฮะ
ทันทีค่ะ
แล้วก็ผมทราบข่าวว่าคุณนวรัตน์เนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาจากเครื่องใช่ไหมครับ
อืม แต่ พ เพราะว่าก็ ก็ยืนอยู่ตรงประตูเครื่องบินน่ะค่ะ ทีนี้พอเห็นว่าเครื่องจะจมแล้วถึง รีบจะออกมาข้างนอกอะค่ะ
ตอนนั้นน้ำท่วมเข้ามาแล้ว
ค่ะ เข้ามาแล้วเยอะเยอะค่ะ
สักแค่ไหนครับ
เกือบถึงเอวแล้วค่ะ
เกือบถึงเอวแล้วนะฮะแล้วในที่สุดคุณนวรัตน์ออกมาได้โดยปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ โดยที่ก็มี เอ่อ กัปตันสนิทน่ะค่ะ
ครับ
ที่เป็นนักบินที่ สอง แกก็ช่วยดึงออกมาค่ะ
ครับ
ว่าตัวเองขาติดอยู่ในนั้น
ครับหลังจากนั้นก็เข้าเข้าโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
เป็นไงครับได้รับบาดเจ็บอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ ยังพอง ๆ อยู่อะค่ะค่ะ
เหรอฮะ ตอนนี้พูดถึง คุณคุณนวรัตน์นี่ทำงานหน้าที่แอร์โฮสเตสมาเป็นเวลานานเท่าไหร่ครับ
หก เดือนค่ะ
หกเดือนนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คิดว่ากลับมานี่แล้วจะพักผ่อนหรือว่าจะ
ค่ะคิดว่า
ลาออก
คิดว่าต้องพักค่ะ แล้วก็ <chuckles> จะบินอีกค่ะ
จะบินอีกนะฮะไม่รู้สึกกลัวอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่กลัวแล้วค่ะ
มีพระเครื่องรางอะไรคุ้มครองบ้างฮะ
มีหลวงปู่ทวดค่ะ
หลวงปู่ทวดนะฮะ
ค่ะ
เออเลยเลยถามคุณพ่อนั่งอยู่ข้างๆว่าเออคุณนวรัตน์นี่ก็เป็นบุตรสาวคุณณรงค์จงประทีปซึ่งอยู่ที่การบินไทยเหมือนกันเป็นถามคุณณรงค์ว่าคิดว่าจะให้ลูกสาวทำงานต่อไหมครับ
ก็ เอ่อผมไม่มีความขัดข้องเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็น อุบัติเหตุที่หนึ่งในหมื่นที่จะเกิดสักครั้งหนึ่งแล้วก็เหตุการณ์เช่นนี้ก็เคยเกิดกับผมมาแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ ค่อยรู้สึก หวาดกลัวอะไรเท่าไหร่นัก เมื่อสิบห้าปีก่อนนี้ผมก็เคยตก เครื่องบิน พี โอ เอส ที่มาเก๊า แต่ว่า ไม่เป็นอะไร
ครับ ตอนนั้นคุณณรงค์ทำหน้าที่อะไรครับ
ตอนนั้นผมเป็นพนักงานวิทยุ
อ๋อ
แล้วก็ มันมันก็ตื่นเต้นดีครับคงกลัวแต่เฉพาะไอ้เดือนสองเดือนแรก
ครับ
แต่ว่าในครั้งนี้ มันก็เป็นห่วงในฐานะที่ ลูกเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของผมตามธรรมดาของพ่อกับลูกมันก็ย่อมมีความห่วงใยเป็นธรรมดาแต่เรื่องการงานแล้ว ผมไม่เป็นห่วงแล้ว
ครับ วันแรกรู้สึกไงครับพอได้ทราบข่าวเครื่องบินตก
ก็ <laughs> มันใจมันหายวูบไปหมดแล้วครับก็ไม่เป็นอันทำงานทำการ
ครับ
ผมก็รับตรงๆอ่ะถึงกับร้องไห้อ่ะ
เอ่อเป็นธรรมดาเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแหมลูกสาวทั้งคนเนี่ยพ่อแม่ก็ใจไม่ดีแล้วโดยเออคุณนวรัตน์คุณแม่ก็ทำงานอยู่
ค่ะ อยู่เดินอากาศไทย
เดินอากาศไทยเหมือนกัน
ค่ะ